มันเท่ดีนะเว้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะวันนี้สิจะพามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นหัวเดี่ยวตอนเดียวนะ ทั้งสองคันเลยนะ แต่งเท่มากๆนะสองคันราคาค่าตัวนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะคะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยรอบคันเลยนะคะ แล้วก็เป็นชุดเหล็กด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมทีละคันนะคะ ว่ามีแต่งอะไรบ้างนะ ฝั่งด้านขวานะคันนี้เป็นสีดำสีเดิม ส่วนฝั่งด้านซ้ายนะ เป็นสีสีเขียวอะไรเอ่ย เขียวอะไร เขียวทหารอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรถจริงเขาว่าสีอะไรนะ มาดูที่ตัวคันสีดำกันก่อนนะคะว่ามีแต่งอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ วี หก ตัวหนังสือฟอร์ดสีดำตัดขอบแดงมีไฟมีอะไรให้ด้วยนะคะสามจุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะไฟหน้าเนี่ยทำการอัป เกรดไฟหน้าเพิ่มเข้าไปนะคะใส่เป็นตัวโคมเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์มี แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ พี่รบกวนเปิดไฟให้น้องหน่อยโอเค เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะคะ ว่ามาดูกันนะคะว่า
อันนี้
อะไร
อันนี้คือไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไลท์แล้วนี่แหละเวลาเปิดไฟนะคะ ตัวเบ้าโปรเจคเตอร์ที่เราใส่เข้าไปนะ ก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ใส่ในส่วนของตาสีฟ้า มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะคะแบบนี้เป็นเม็ดเลย เรียงอย่างนี้สวยมากๆนะ ซึ่งไฟตัวนี้จะมีทั้งสองสีนะคะ มีสีเอ่อมีในส่วนของสีขาวแล้วก็สีส้มนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีส้มนั่นเองเท่มากๆเลยนะคะสำหรับไฟแบบนี้ อันนี้อัปเกรดเพิ่มเข้าไปนะ แล้วก็ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าเข้าไปให้นะ กันชนด้านหน้านะ ถอดชายกันชนเดิมออกใส่ในตัวท็อปเลยนะคะ เป็นงานของ Hamer นะคะ ตัวนี้เลยมีไฟ double light สองดวงนะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนะ พร้อมสับเลยนะแบบนี้นะคะ มีช่องไว้สำหรับใส่วินลากให้ด้วยนะคะ อันนี้สามารถไปอัปเกรดเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ลากจูงได้จริงนะคะ สีแดงแบบนี้เขาทำการยึดกับในส่วนของตัวแชสซีรถมาให้แล้วนะคะ มีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องเครื่องมีมาให้ด้วยนะคะ นี่ มาดูด้านข้างกันบ้างนะ ด้านข้างนะใส่เป็นคิ้วล้อขนาดสี่นิ้วนะคะ ทรงแรปเตอร์นะคะ แบบนี้ติดเพิ่มเข้าไปเลือกได้คิ้วล้อมีหลายแบบค่ะพี่ มีแบบหมดแบบเรียบแล้วก็แบบที่เป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้สี่นิ้วก็มี คันนี้ใส่ในส่วนของตัวปีกนกปรับองศามาด้วยนะคะ แล้วก็แม็ก แม็กคันนี้ใส่เป็นลายมาเวลนะคะ ตัวนี้เลยใส่เป็นลายมาเวลแต่ในส่วนของตัวยางเนี่ย อันนี้แม็กขอบสิบหกนะพี่นะ ให้ดูแม็กก่อน อันนี้ใส่แม็กขอบสิบหกแต่ใส่ยางขนาด oversize ค่ะพี่ เป็นยาง Cooper oversize mud terrain นั่นเอง ซีรีส์ใบยางอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดห้า เลยนะคะ อาร์ สิบหก ตัวนี้เป็นยาง mud terrain ข้อดีเลยพี่ใส่ยางแบบนี้ เอาไว้เข้าสวนวิ่งไซต์งานทางออฟโรดตะกุยหน้าถนนได้ดีนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ลายสติกเกอร์นี้ลูกค้าเลือกแบบเลือกลายติดเพิ่มเสริมหล่อเข้าไปนะคะ แล้วก็ ด้านข้างใส่ในส่วนของตัวบันไดข้างเนี่ยเป็นงานของ Hamer นะคะทรง Shadow นะมีไฟส่องสว่างเนี่ยด้านข้างตัวรถให้ด้วยนะคะ ข้อดีเนี่ยของการติดบันไดแบบนี้พี่ เวลาที่มีเหตุที่ปะทะตัวรถด้านข้างนะคะ บันไดเหล็กแบบนี้ค่ะ จะกันในส่วนของตัวรถให้พี่ก่อนนะก่อนจะจะเข้ามาถึงในส่วนของตัว body รถนะคะ roll bar นะคะใส่เป็น roll bar off-road นะคะ แขนยาวมากเลย อันนี้ใส่แขนยาวของเอ่อยาวสุดท้ายกระบะเลยนะ และในส่วนของตอนเดียวเนี่ยเขาจะมีส่วนของห่วงจับด้านข้างแบบนี้มาให้ด้วย เอาไว้ผูกไว้มัดนะ แล้วก็เอาไว้ขนของพาดของทุกของเนี่ยสบายเลยนะคะ ไฟท้ายแต่งเสริมหล่อนะคะ เป็นในส่วนของไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็ม step เลยเนาะ ไฟท้ายรูปร่างลักษณะเขาจะเป็น แอล อี ดี แบบ full set นะคะ จะเหมือนในรุ่น Wildtrak ตัวท็อปนะคะ แล้วก็ตัว Raptor นั่นเองนะ ที่เพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัวข้อไฟท้ายที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะฝา ขอแชร์โอเคโอเคค่ะ อ่ะฝาครอบท้ายนะคะ ตัวนี้ฝาครอบท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้เลยใส่เป็นฝาครอบท้ายเว้าโลโก้ฟอร์ดทำตัวหนังสือด้วยเนาะเป็นสีดำ นะคะ ตัดขอบแดงนะมือเปิดมีกันรอยค่ะพี่นะคะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยกันชนด้านท้ายใส่เป็นงานของ Hamer นะคันนี้เนี่ยชุดแต่ง Hamer รอบคันเลยค่ะพี่นะคะแล้วใส่ยาง oversize ด้วยเนาะ กันชนด้านท้ายใส่เป็นงานของ Hamer มีไฟถอยให้ด้วยเป็น แอล อี ดี นะเพจกันลื่นห่วงโอเมก้าสีแดงอันนี้เท่มากๆนะคะสำหรับ ชุดแต่งของตอนเดียว นะคะคันนี้นะคะลูกค้าแต่งเพิ่มเนาะราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะคะแล้วลูกค้าก็เอามาอัปเกรดนะในส่วนของชุดแต่ง Hamer รอบคันนะอันนี้จะเป็นภายในนะคะมีพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยนะคะตอนเดียวเราก็มีพวงมาลัยไฟฟ้าให้แล้วนะที่สำคัญเลยนะหน้าเรือนไมล์นะคะตัวนี้ หน้าเรือนไมล์นะคะได้เป็นดิจิตอลด้วยขนาด แปด นิ้ว หน้าจอกลางก็ได้เป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็สามารถดูพิกัดตัวรถได้ รถหายหารถไม่เจอพี่เปิดโทรศัพท์นะพี่สามารถเห็นพิกัดตัวรถของพี่ได้เลยนะคะนี่เลยค่ะก็จะมีเกียร์นะคะถึงหก speed เลยขับสี่เนาะถ้าเป็นขับสองเนี่ยจะเป็นห้า speed นะคะแล้วก็โหมดปรับการขับขี่อันนี้พี่สามารถปรับได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นโหมดปรับการขับขี่นะคะขับสองขับสี่นะคะมีให้พร้อมสับเลยนะคะแล้วก็เบาะหนังแบบนี้ด้วยนะเดินด้วย ด้ายตะเข็บคู่สีแดงนะคะนี่เลยแล้วก็ไฟหน้าสามารถตั้งออโต้ได้ด้วยนะคะตัวนี้สามารถตั้งไฟหน้าไปที่ออโต้ได้เลยนะคะแล้วก็ลดแสงหน้าเรือนไมล์นะคะมีให้พร้อมเลยนะคะสำหรับ ตอนเดียวนะคะราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะคะแล้วก็ลูกค้าก็เอามาอัปเกรดนะแต่งชุดแต่งเพิ่มเข้าไปนะคะ มาดูคันที่สองค่ะนะคะคันนี้ก็เป็นตอนเดียวเหมือนกันนะคะราคาเท่ากันเลยนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท แต่ลูกค้าแต่งเพิ่มนั่นเองค่ะในส่วนของตัวสีรถเดิมนะคะคันนี้ที่พี่เห็นนะคะจะเป็นสีเขียวทหารใช่ไหมคะแต่เรามาดูนะคะในส่วนของตัวสีรถจริงกันบ้างนะคะสีรถจริงนะคะสีอะไรนะคะมาดูเลยนะพาลูกค้าดูสีรถก่อนนะ อยากรู้สีรถใช่ไหมคะคันนี้ไป wrap สีมาสีรถจริงเห็นไหมคะตัวนี้เลยสีขาวค่ะพี่นะแต่ลูกค้าอยากได้เป็นสีเขียวทหารนะก็ทำการ wrap สติกเกอร์ทั้งคันแล้วซึ่งสติกเกอร์ที่เรา wrap ให้กับลูกค้านะคะเป็นเกรดเดียวที่ wrap ให้กับรถซุปเปอร์คาร์รถยุโรปนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ได้หลายปีเลยนะคะนี่เลยแล้วก็งานดีด้วยนะเพราะว่าพี่ๆช่างนะคะเขามีความชำนาญ ในการติดตั้ง เฉพาะด้านเลยในส่วนของสติกเกอร์นะคะนี่เลยภายในเหมือนคันเมื่อกี้เลยค่ะเพราะคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ นะคะน่าใช้มากๆนะสีขับแล้วด้วยขับง่ายด้วยนะพวงมาลัยหมุนง่ายมากๆนะ ข้อดีเลยนะคะของพวงมาลัยตัวนี้นะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพี่ เวลาที่รถ จอดอยู่ นะคะเคลื่อนตัวช้าๆนะคะพวงมาลัยจะเบามากพี่ แต่เวลาขับเคลื่อนรถด้วยความเร็วนะพวงมาลัยจะหน่วงนะจะให้พี่ control รถได้ดีขึ้นแล้วก็ขับขี่ได้ดีขึ้นด้วยนะคะมาดูชุดแต่งด้านหน้ากันบ้างนะคะไปไปตู ดูด้านหน้าเลยไป นี่เลยเห็นสีแบบนี้พี่ๆถ้าอยาก wrap สีนะสามารถเลือกเฉดสีได้ทำสีอะไรก็ได้นะคะเราสามารถ wrap ให้ทั้งคันได้หรือติดสติกเกอร์เสริมหล่อให้ก็ได้นะคะส่วนกระจังหน้าแบบนี้ที่แต่งเพิ่มเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก เนาะตรงซื้อฟอร์ดสีดำเลยนะคะพี่ตัดให้มันตัดกับสีรถสีเขียวนะคะมีไฟมีไลท์ให้สามจุด ไฟหน้าอัปเกรดในส่วนของตัว Daytime เพิ่มมาให้นะคะแบบนี้นะคะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะเป็นไฟสีส้มสลับกับสีขาวนะใส่ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าเข้าไปให้กันชนด้านหน้านะคะตัวนี้เลยรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นฮอตมากนะที่ลูกค้าสั่งแต่งนะคะมีไฟ double light สองดวงไฟตัดหมอกไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้พร้อมสรรพเลย ช่องช่องรูๆแบบนี้อนาคตพี่ๆสามารถไปติด winch ลากได้นะจะเลือก winch ลากแบบเป็นสลิงหรือเป็นเชือกก็ได้นะใช้งานได้จริงเหมือนกันแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยลาก จูงได้ ด้วยนะพี่นะส่วนห่วงแดงๆแบบนี้ก็เป็นห่วงโอเมก้าอันนี้ติดกับแชสซีแล้วก็ลากจูงได้เหมือนกันนะคะ มีตัวกันแข้งให้หน้าเครื่องด้วยนะคะมาดูด้านข้างตรงนี้ก็ได้จะได้ไม่ร้อนนะคะคิ้วล้อเห็นไหมคะสองคันคิ้วล้อไม่เหมือนกันนะคะคิ้วล้อออฟโรดหกนิ้วแบบมีหมดนะคะคันนี้เนี่ย ในส่วนของตัวรถเนี่ยยกความสูงนะขึ้นไปเพื่อที่จะใส่กับแม็กขอบยี่สิบนะเมื่อกี้แม็กขอบสิบหกแต่ใส่ยาง oversize นะขนาดเจ็ดสิบห้าหน้ายางเจ็ดสิบห้านะคะแต่คันนี้เนี่ยใส่เป็นแม็กขอบยี่สิบนะเป็นยาง all terrain ซีรีส์เบอร์ยางก็เป็นยาง oversize เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะตัวนี้เป็นยาง all terrain ก็วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะทางเรียบก็วิ่งได้ดีนะคะ นี่เลยกระจกมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะแล้วก็ บันไดข้างใส่เป็นงานของ Hamer นะคะยังไม่พอนะ roll bar เหล็กตัวนี้ก็ใส่เป็นของ Hamer เหมือนกันนะคะตัวนี้เลยสวยงามมากๆนะมีสัญลักษณ์คำว่า Hamer นะเป็นแบรนด์ชั้นนำนะของชุดแต่งเลยนะคะแล้วก็มีไฟ เบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะนี่ครอบกระบะกันรอยพร้อมสับเลยไฟท้ายได้เป็นไฟ แอล อี ดี Full Set เลยพี่นะเหมือนในรถ Raptor กับ Wildtrak ตัวท็อปขับสี่นั่นเองค่ะตัวนี้ใส่ในส่วนของตัวครอบไฟท้ายเข้าไปให้นะคะ clean clean เนาะ สีเขียวๆแบบนี้เนาะสวยงามมากนะคะแล้วก็กันชนด้านท้ายใส่เป็น Hamer เหมือนกันนะทั้งคันเลยนะมีไฟถอยห่วงโอเมก้านี่พร้อมสับเลยนะคะ ตัวนี้แล้วขับสี่เนี่ยพี่ไปอัพ อุปกรณ์เพิ่มได้นะในส่วนของบอลลากปากนกนะคะติดตรงนี้ได้เลยนะคะลากพ่วงนะ แล้วก็ขับขี่ได้สบายๆใช้งานได้ตอบโจทย์ชีวิตได้เลยนะเข้าสวนวิ่งเข้าใช้งานนะคะที่ต้องลากพ่วงต่างๆนะสามารถไปอัพอุปกรณ์เพิ่มได้นะคะตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งนะในส่วนของตอนเดียวสองคันที่สี่เอามาให้ดูวันนี้เนาะ พี่อยู่ที่พี่ๆเลือกเลยอยากแต่ง แบบไหนสไตล์ไหนนะคะ ในส่วนของตัว ตอนเดียวเนี่ยคันนี้สิบอกแล้วว่าอันนี้ลูกค้าเขา wrap ในส่วนของสติกเกอร์ที่เป็นสีเพิ่มเนาะ สีเขียวจริงๆไม่มีนะพี่นะฟอร์ดอันนี้ลูกค้า wrap อยากได้เป็นสีเขียวทหารนะคะ เดี๋ยวพาไปดูโรงแต่งกันนะคะว่าในโรงแต่งรถวันนี้มีคันไหนบ้างนะคะไป มา ไปดูกันนะคะโรงแต่งรถนะมีรถแต่งอยู่ด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูมีสี่ประตูด้วยนะคะ นี่ ไปเดินมาค่ะ คันนี้ลงชุดแต่งแล้วนะคะเหลือลงล้อเย็นนี้นะคะ นี่เลย ใส่ในส่วนของสกู๊ปฟิตนะคะกระจังหน้า ชายกันชนชุดแต่งวายใส่แล้วนะคะ ทำเป็นคางดำด้วยนะคะแล้วก็ตัวคิ้วล้อเนี่ยเป็นแบบ Raptor นะเรียกว่าถอดสเกลนะคะของรถ Raptor มาทำชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ นี่ล้อยังไม่ได้เปลี่ยนนะพี่นะเดี๋ยวรอเย็นนี้ แล้วก็ roll bar ใส่เป็นของ Hamer นะคะรุ่น Night Fury นะคะปลายท่อคู่แบบนี้นะลูกค้านิยมติดมากนะถ้าอยากได้ roll bar มันมีหลายแบบทรงสั้นทรง A แขนยาวแขนยาวก็มีหลายแบบนะคะทรงไทเทเนียมทรง Night Fury นะคะก็มีให้เลือกนะอยู่ที่พี่เลือกเลยนะคะแล้วก็ฝาครอบท้ายนะไฟท้ายเดิมค่ะ แอล อี ดี แบบนี้นะสำหรับรุ่นสปอร์ตมีมาให้กับตัวรถแล้วนะคะฝาท้ายนะคะฝาท้ายผ่อนแรงนี่ให้ดูเห็นไหม คันนี้ยังไม่ได้ติด liner นะคะตัวนี้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงเห็นไหม ผู้หญิงใช้งานง่ายๆเลย นี่ปิดมือเดียวไปเดี๋ยวเราไปดูโรงแต่งกันนะคะ ไป พี่ๆท่านไหนนะสนใจ อยากได้รถอยากออกรถฟอร์ดนะคะแล้วก็อยากแต่งเนาะ ที่สิรินะคะมีบริการ แต่งให้เรียกว่าพร้อมสรรพ ครบจบนะที่เราเลยป้าสวัสดีค่ะ นี่เลย มาดูสองคันแรกกัน นี่เลยค่ะเอาคันที่สองเลยนะพี่ๆช่างกำลังแต่งอยู่ นะคันนี้เนี่ย เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที อ่าตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ย เขาจะมีเกียร์สองระบบนะคะเกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเกียร์ธรรมดาราคา เก้าแสนสี่พัน บาท คันนี้ลงชุดงานเหล็กเป็น Outlander พี่ชุดแต่งออกมาแล้วสวยมากเลยนะ แบรนด์ของ Outlander เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์คำว่า Outlander แบบนี้ Texture เห็นไหมพี่ ช่องไฟได้สองดวงนะคะแบบนี้เหมือนกันมีห่วง มีห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เหมือนกันแล้วก็แผ่นกันกระแทกติดเพิ่มด้วยนะใต้ท้องเครื่องนะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ นี่ นี่เลยนะกระจังหน้าติดแล้วสกู๊ปฝากระโปรงติดแล้วเป็นโลโก้แรดด้วยนะคะ โอ้ยเหนื่อย คิ้วล้อแบบฟันเฟืองหกนิ้วติดเสริมหล่อเข้าไปนะคันนี้เนี่ยยกความสูงแน่นอนความสูงของตัวรถเนี่ยยกขึ้นไปสองนิ้วนะคะยกขึ้นไปสองนิ้วและใส่ในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาด้วยนะคะปีกนกปรับองศาข้อดีของการที่ใส่ปีกนกปรับองศาคือลดปัญหาการกินหน้ายางทำให้ล้อเนี่ยมันได้รับ balance เพราะว่าปีกนกเดิมเนี่ยมันปรับองศาไม่ได้พี่เวลายกสูงมากๆเนี่ยปีกนกมันจะแหงนนะคะเวลาพี่เปลี่ยนปีกนกเนี่ยให้มันปรับองศามันจะอิสระเพราะฉะนั้นช่วงล่างเนี่ยเวลาที่ทำเนี่ยใส่กับล้อใหญ่ๆแบบนี้ล้อองศาล้อเนี่ยมันจะได้ balance นะคะหน้าถนนเนี่ยยางมันจะกินหน้าถนนได้เต็มนะคะเพราะฉะนั้นมันมันถ้าเกิดว่าไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยพี่ขับไปเรื่อยนะคะมันจะกินหน้ายางไปข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อเสียคือพี่ต้องคอยไป maintenance ไปตั้งศูนย์บ่อยๆนะคะแต่พี่ใส่ปีกนกเนี่ยจบเลยนะคะคันนี้ใส่ล้อขอบยี่สิบนะคะลายมาเวลลายบิดขีบแดงนะของ A Vampire นะคะออกมาแม็กแบบนี้สวยงามมากๆเลยพี่รัดกับตัวยางเนี่ยเป็นยาง Monster ออเทเอ่อเป็นยาง all terrain นะคะโอตานิซีรีส์เบอร์ยางเป็นยาง oversize นะพี่นะสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะคะตัวนี้ มา เดี๋ยว โอเคเบาะหนังคันนี้เปลี่ยนเบาะหนังด้วยนะ เอ็กซ์ แอล ที ไม่มีเบาะหนังนะคะอันนี้ใส่เป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บแดงอันนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะคะแล้วก็ภายในคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ภายในได้ปุ่ม push start พวงมาลัย power ไฟฟ้านะหน้าจอหน้าเรือนไมล์นะคะ ขนาดแปดนิ้วจอกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้ว นะคะแล้วก็เกียร์ออโต้หก speed มีกึ่ง manual ด้วยไอตัวกึ่ง manual ตัวนี้เวลาพี่ๆขับลงเขามันต้องใช้ในส่วนของตัวเกียร์ต่ำเนาะขับพี่ก็ปรับในส่วนของเกียร์ manual เลย มันเหมือนเกียร์ กึ่ง manual เนี่ยมันเหมือนเกียร์ เกียร์ manual เลยพี่ปรับรถที่หัวเกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยสามารถปรับได้ที่หัวเกียร์เลยนะมาดูในส่วนของตัวสติกเกอร์เห็นไหมสติกเกอร์อันนี้ลูกค้าเลือกแบบเองมีลายม้าลายสัตว์โคนเป็นเฉดสีเทาอ่อน รถสีดำที่เวลาแต่งสติกเกอร์เนี่ยกับรถที่เฉดสีเทาอ่อนเนี่ย มันทำให้ดูรถดูสวยขึ้นแต่ถ้าสีขาวนะคะพี่ติดไปมันจะโดดเลยตัดกันมันไม่ไม่ค่อยเข้านะคะ อ่ะ มาดูด้านท้ายกัน มา อ่ะมาดูด้านท้ายกันนะคะด้านท้ายไฟเดิมใส่ส่วนของข้อไฟท้ายมี roll bar เหล็กด้วยเนาะใส่เป็นของ Outlander นะคะตัวนี้กันชนหน้า Outlander บันไดข้างเออกันชนหน้า Outlander บันไดข้าง Outlander roll bar เหล็ก Outlander กันชนด้านท้าย ก็ของ Outlander เหมือนกันนะคะทรงนี้นะสวยเหมือนกันพี่มีห่วงแดงด้วยมีไฟถอยให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายใส่เป็นพื้นดำ ตัวหนังสือฟอร์ดสีดำตัดขอบแดงมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยได้เป็นตัวที่มีไฟแล้วก็มีกันรอยให้ด้วยนะคะก็ ชอบแบบนี้ทักมาได้เนาะ ที่อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดนะคะพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์เดี๋ยวเปิดไว้ก่อน ที่อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครนะคะสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะสนใจออกรถทักหาสีได้นะคะเพราะที่นี่โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ เบอร์โทรสี่นะคะศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หกนะคะเก้า แปด สาม สองนะคะขออนุญาตใส่แว่นนะคะยินดีให้คำปรึกษาแนะนำพี่ๆทุกท่านอยากแต่งรถแบบไหนจัดทรงแบบไหนที่เราทำให้ได้ทุกแบบทุกสไตล์ขอแค่บอกนะตั้งงบออกรถไว้เท่าไหร่มาปรึกษามาพูดคุยกับสีได้ กด inbox ทักมาหรือดูไลฟ์สดนี้ชอบคันไหนแคปหน้าจอเลยค่ะพี่แล้วก็ส่งในข้อความสีว่าอยากได้คันนี้นะคะเดี๋ยวสีทำโปรโมชั่นให้และแนะนำชุดแต่งให้พี่ด้วยอยากจัดทรงอยากได้รถแบบไหนทักมาได้นะคะสำหรับไลฟ์สดรถสวยนะคะยังไงนะคะฝากพี่ๆทุกท่านนะคะเข้ามาชมไลฟ์สดนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปเนาะยังไงไลฟ์สดรถสวยขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงช่วงเย็นๆถ้ามีรถสวยไม่พลาดแน่นอนค่ะเดี๋ยวสิจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะมาชมรถสวยกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะยังไงก็บ๊ายบายค่ะ